โดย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 อ๋อแล้วเป็นหยังนะ
เป็นอยากคือเป็นร้อยเป็นหยังนะ
อื
อยากซักยาให้ก็บ่มีเงินอยากซักยาให้ก็
ม โดยเข็มเท่าไรไปซักยานะ
เป็น อยู่เข็ม15,000
อ๋อเพิ่นว่าหั่นบ่
ซักยา โดย
โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องบ้านนาอีหลีพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามื้อนี้ก็ <laughs> ก็คือบ่าวเตียงก็สิแวะไปหาเอื้อยจ้อยพี่น้องเอ้ยที่แม่ฮ้างที่ผัวเราไล่มาหั่นแหละพี่น้องเนาะ มีคนบอกบ่าวเตียงว่าลูกเราหั่น ก็บ่ค่อยสบายพี่น้องเอ้ยเป็นเปี้ยเป็นรอยและเราก็บ่มีเงินไปซักหืดซักยาพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่เตียงก็สิแวะเข้าไปเบิ่งเลามันพี่น้อง เนาะพอได้ช่วยเลาจัก4-50,000 กีบหรือก็ว่ากันไปพอได้ให้เลาไปซักยามีแต่หมกแต่มินให้ลูกเลาพี่น้องเอ้ยเนาะเคสนี้ก็ยังบ่มีคนช่วยเลาพี่น้องเอ้ยแต่บ่เตียงสิเอาเงินบ่เตียงเองนี่แหละให้เลาเนาะพี่น้องเนาะพอได้เลาไปซักหืดซักยาลูกเลาก่อนสงสาร เลาพี่น้องเอ้ยเลาก็เป็นแม่ฮ้างนางไม้แล้วก็ลูกก็3คน โอ้ กำลังเป็นตาฮักแต่แพงเนาะลูกก็ ผัวก็ถิ่มเลาก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะความ บ่มีหั้นแหละเนาะแล้วก็ เราก็บ่ได้มีหยังแล้วมาอยู่เรือนผัวบัดนี้ก็ผัวก็ไล่มาเราก็มาอยู่กระตูบน้อยๆเนาะที่อยู่เรือนน้าสาวแล้วอยู่กับพ่อกับแม่หั้นแหละน้าสาวก็มาขอส้นเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเบิ่งไปชมนำกันสำหรับพี่น้องผู้ใดยังบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะแต่บ่าวเตียงเคยถ่ายคลิปเลาเทื่อหนึ่งแล้วแหละพี่น้องเด้ ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันใหม่เนาะถ้าพี่น้องยังบ่เคยเห็นก็ไปเบิ่งบรรยากาศสดๆนำกันมื้อนี้พี่น้องครึ้มฟ้าครึ้มฝนหนาวๆหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะฝนก็ตกเมื่อคืนนี่ก็พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเฮือนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มาลายกระดอนี่เนาะ โอ้ คือบ่ไปเฮาหนูเฮาในแน่ อ่ะสบายดีเอ้ย โดยต้มน้ำเฮ็ดหยังอันนี้
ต้มน้ำอาบ
ต้มน้ำอาบบ่
โดย
โอ้
ต้มน้ำบักเนื้ออาบอุ่นแล้วบ่หั่นนั่นแหละ
โดยไผเป็นเปี้ยเป็นรอย
ลูกข่อยเลย
โอ้
บ่หั่นบ่นั้นเจ็บ
โดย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 อ๋อแล้วเป็นหยังนะ
เป็นอยากคือเป็นร้อยเป็นหยังนะ
อื
อยากซักยาให้ก็บ่มีเงินอยากซักยาให้ก็
ม โดยเข็มเท่าไรไปซักยานะ
เป็น อยู่เข็ม15,000
อ๋อเพิ่นว่าหั่นบ่
ซักยา โดย
โดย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 
ว่าเป็นประดงเป็นหยังล่ะเพิ่นว่าเป็นประดงเจ็บแข้งเจ็บขาคันลมคันหนาวนะ
มันย่างบ่อยากได้บ่ล่ะมันเป็นได้ใด
บอกเพิ่น ปวดแข้งปวด
แต่มันเมื่อยบ่หรือได้ใด
บ่ได้เมื่อยวะ บ่ได้เมื่อยเจ็บแอวเจ็บเพียงอะไรเจ็บไปตามเส้นตามแอว
ใช่ๆอันอีกสองคนไปไส
ไปลิ้นล่ะ
อ๋อ
ไปสิได้
โดย
ย่างบ่ได้ก็
พากันนอนอยู่ในนี่แหละนี่เนาะ
นอนนี่ละโดย
อ๋อ
นอนอยู่นี่ล่ะกับลูก
บ่หนาวบ่นี่ฮะ
หนาวก็ขังแถวๆนี่ละขังเอาแพ้หยังขังเนี่ยแพ้ตังแพ้หยังนี่ละขัง
อ๋อ โดย พี่น้องนี่ต้มน้ำอาบมันหนาวมื้อนี้เนาะ
ต้มน้ำอาบหนาว
อา
คันต้มน้ำอาบแค่แน่นะคันบ่ต้มน้ำอาบก็เจ็บปวดล่ะ
อื
ปวดไปตามเส้นตามเอ็นนะ
ม กินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
กินแล้ว
เออได้หยังสู่ลูกสู่เต้ากินมื้อนี้
ตำมะฮุ่ง
ตำบักหุ่ง
กันตำมะฮุ่งกินโดย
อ๋อ
ตำมะฮุ่งบ่มีแนวกิน
โดย
กินได้อยู่กินตำมะฮุ่งกินไปแถวนั้น
อา
บ่มีแนวกิน
อืม
ปวดละคันลมหนาวละปวดละปวดเจ็บไปละ
อื
ตามเส้นตามยังเจ็บ
ม
จักนะชัว เจ็บปวดเธอมีเงินละซักให้บ่มีเงินละยา
อืม อื
เธอมีก็ซักให้นั่นล่ะพอถูเหล้าซักยากะ
ม อ๋อ
บ่ซักละปวด
โดย
จักนะชิว่า
แล้วเป็นมาตั้งแต่เกิดบ่
โดยเป็นแต่เกิด
เป็นจั่งใดบ่สมบูรณ์มาตั้งแต่เกิดบ่
เป็นแบบจักเจ็บหันเจ็บนี่นั่นล่ะจักเป็นพี่สังละบ่จักเจ็บแข้งเจ็บนั่นนะตลอด
อื ม ยับออกมาหน่อยหนึ่งเด้อ
ยับออกมา
อันเจ้าน่ะยับออกมานั่งนอกหน่อยหนึ่งมันอยากสิมืดๆน่ะนะเออๆๆมันก็สิมืดๆเนาะพี่น้องต่ำกะด้อตู้เพิ่นก็
ปวด ต่ำ
เออ พากันอันไผจะนอนอยู่หม้องนี้น่ะ
ถ้าข่อยละนอนน่ะน้องลูกละนอนนั่นนี่ก็ได้
อา อยู่พู้นเด้ซะ
แต่อันนี้ก็ข่อยกับลูกข่อยแล้วนี่ก็ผู้นี้นอนนี่
อื
สองสามคนก็นอนหันแต่ข่อยนอนหันสองสามแม่ลูก
ม พี่น้องเอ้ยไผก็นอนอยู่ในนี่เนาะ
บ่มีเพิ่นนอนนี่แหละนี่ก็ตูบนี่ก็ตูบเพิ่นเฮ็ดไว้นี่ก็
โอ
ตูบพ่อ้ตูบมาล่ะ
เออเพิ่นเฮ็ดไว้
ตูบเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วพอดีได้ข่อยก็
เฮ็ดไว้เก็บเครื่องเก็บของอยู่บ่
โดยเก็บเครื่องเก็บของพอดีข่อยมานี่ล่ะมานอนนี่ละเฮ็ดไว้ท่าได้ข่อยมานอนมาอยู่นี่นั่นบ่มีเพิ่นอยู่เพิ่นเซา
อืม เจ้า
ข่อยอยู่นี่ก็ดินนี่ก็ดินน้อง
เป็นจั่งใดซะอันเรื่องราวกับผัวเจ้าน่ะ
เรื่องราวกับผัวข่อยนะ
ยังคุยกันอีกอยู่บ่
บ่ได้บ่คุยได้อ่อนได้บ่จักบ่เห็นบ่ฮู้จักเพิ่นไปสิเดี๋ยวนี้คือว่าไปบ้านอา ไปบ้านน้องเพิ่นนะเพิ่นไปแล้วนะเพิ่นบ่ได้อยู่เด้
อ๋อ
เพิ่นไปเพิ่นหนีเพิ่นบ่ลำไรบ่ได้อ่อนบ่ได้โทรได้หยังมาเลย
แล้วแหละเรียบร้อยเลย
หาลูกหาเต้ากันแล้วล่ะเรียบร้อยล่ะ
อ๋อ
ขาดกันแล้วนะ เรียบร้อยแล้วบ่ได้อ่อนได้สนสม้อย
คือมาปะง่ายปะดายแท้เนาะ
บ่จัก
โอ
นำเพิ่น้ เพิ่นไปแล้วเพิ่นหนีเพิ่นบ่อยู่เพิ่นบ่อ่อนเพิ่นบ่สนนะ เพิ่นบ่ได้อ่อนเพิ่นบ่ลำไร
เจ้าก็คิดฮอดเลาอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่
บ่แหล้ว
ได้ขึ้นฮอด บ่ได้ขึ้นฮอดบ่ได้อ่อน
<laughs> เอ้า เออเฮาว่าเฮามาหว่างมื้อก่อนนั้นคือว่าคิดฮอดอยู่
บ่ได้อ่อนเพิ่นไปเพิ่นบ่สนล่ะ
ทำใจได้แล้วบ่
ตั้งใจได้แล้วเพิ่นบ่สนบ่อ่อนแล้วเพิ่นบ่ลำไรแล้วเพิ่นทิ่มแล้วนะทิ่มคักล่ะ
โอ้ อื
เพิ่นบ่สนล่ะ
ม
เพิ่นจนไปล่ะ
โดย
เพิ่นบ่อยู่นำเพิ่นไปเพิ่นตีทุกข์ตียากนำแล้วว่าบ่ได้เพิ่นจึงป้าจึงทิ่ม ไปล่ะ
อืม ที่ทุกข์ที่ยากแนวใดก็ เอากันมาแล้วก็พากันหาอยู่หากินแต่ว่า
บ่เอา
เนาะ
เพิ่นย่าล่ะ
อืม
ที่ทุกข์ที่ยากแล้วว่าจังทิ่มจังปะไป
ครั้งแรกก็ว่าเห็นอยู่แล้วว่าเจ้าก็บ่ได้มีหยังแต่ก่อนก็ได้
เห็นอยู่แล้วว่าจักตีข้าวเดียวล่ะ
บัดจะมาติบัดเดียวบ่
ตีบัดเดียว
โอ
แล้วสิไปบ่มีเงินมีคำเพิ่นว่าบ่อยู่มันทุกข์มันยากเพิ่นว่าเพิ่นสิไปหาเงินส่วนตัวเพิ่น
้ อืม แล้วบัดเลาสิเอาไปเอาเมียไสบัดนี้คือ
อยู่บ่จัก จักนำเพิ่นแล้วบ่จัก
แล้วปะเจ้าแล้วทุกข์ตีทุกข์ตียากแล้วเจ้าสิเราสิไปเอาคนรวยบ่
เพิ่นสิไปเอาคนรวยน่ะมาจักว่าข้อยบ่รวยมันจนทิ่มแล้วจักว่า
อื ม มันก็เห็นแต่ในนั้นแหละบัด
เห็นแต่ในนั้นแหละตีทุกข์ยากจน
ตี เนาะ เออตีทุกข์ตียากแล้วก็ไปเอาคนรวยเท่านั้นแหละเมียคนนี้ทุกข์ยาก
เพิ่นบ่เอาเพิ่นบ่สนเนาะบ่ลมบ่โทรมา
โอ้พี่น้องเอ้ย นี่ก็มีเนาะคนเฮาก็
โดย
อยู่นำกันไป10กว่าปีพู้นบ่เจ้าว่า
10 20 ปีพู้นแหล้ว
พู้ 20ปีพู้ มันก็กายยามติแล้วสิมาติไปซังตอนนี้เนาะติก็ติแต่ใหม่ๆพู้นตั่ว
เพิ่นเอาบ่สนเพิ่น จักนำเพิ่นแล้ว จักนำเพิ่นเขาก็
เออแต่เอาใหม่ๆก็รู้อยู่ว่าเจ้าทุกข์เจ้ายากเจ้าก็บ่ได้มีหยังมาตั้งแต่กี้พู้นน่ะวะ
บ่ได้มีหยังผัวก็ ทุกข์ยากคือกัน
อืมเจ้าหั้นใด
ข้อยก็
แต่ทันได้ได้กับผัวก็เจ้าก็บ่ได้มีหยังแล้ววะเออ
บ่ได้มีหยังข้อยไร่นาก็บ่ได้มีก็ไร่นาตะกร้าก็บ่ได้มีโดย
นี่เลาก็เห็นอยู่เนาะ มาเอาก็บ่ได้มีหยังก็ยังเอาซะ
เฮือนซานก็เฮือนซานอยู่นำเพิ่นนะก็เฮือนย่าเฮือนปู่เฮือนเพิ่นนะก็ได้
มีแต่ของเพิ่นเบิดบ่เจ้าไปอยู่นำเพิ่นเบิด
เฮือนผัวแต่ของเพิ่นเบิดโดยข้อยบ่มีหยังบัด ที่เพิ่นปะเพิ่นทิ่มแล้วก็บ่ได้หยังแล้วบ่มีหยังให้ของเพิ่นของย่าของปู่ของลุง
เออ
ของผัวเบิด เฮือนก็บ่แม่นเฮือนข้อยเพิ่นก็บ่ให้แล้วเนาะมันบ่มีหยังได้ข้อยมีแต่ลูกสามคนนี่นะ
โดยโดย อื
บ่มีหยัง
ม โดยโดยโดย
ยาก ซ่อนนี่ก็ซ่อนน้องน้องคันน้องมาก็จักสิอยู่ใส่หุ่มหัวหุ่มหางแล้วน้องก็อยู่กรุงเทพผู้หนึงนะ
อื
น้องก็สองคนซ้อนมาซอยก็มาซ้อนเพิ่นน้องอันนี้ก็สองคันมาก็อยู่ลูกน้องก็สาม
ม อืม มาอยู่นี่นะอยู่นำกันนี่น้องสามคนพู้
โด ย น้องสาวคนนั้นสองน้องสาวนะ
ทั้งพ่อทั้งแม่เจ้าก็มาอัดกันอยู่นี่
โดยน้องสาวนะสอง
ป๊า เพิ่นไปอยู่ไสน้องเจ้าเดี๋ยวนี้
อยู่เพิ่นไปพุ่นละสวนยางพุ่นละเพิ่นก็ครอบครัวเพิ่นนะเพิ่นก็ไปหาเงินครอบครัวเพิ่นนะ
บัดเพิ่นมานี่ก็แม่นบ่มีหม้องอยู่แล้วเจ้าเนาะ
เพิ่นมาก็บ่มีหม้องอยู่เด้อข้อยก็โดยจักสิไปอยู่ทางใด
อ๋อ
บ่มีวังอยู่วังเซาล่ะ
เจ้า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 
น้องมากับน้องลูกเพิ่นก็สามครอบครัวเพิ่นก็ พ่อแม่
โดย
อีกลูกก็สาม อยู่หุ่มกันอยู่นี่แหล้วมาก็ นอนอยู่แถวมื้อนี้
อืมขี่กันอยู่นี่แหละบ่มีหม้องอยู่กันเนาะ
โดย
โอ
ที่นอนอยู่แถว้นี้ละปั่นกันนอนแถวมื้อนี้แหละยายนอนอยู่นำมื้อนี้ละ บ่มีบ่งอยู่บ่งเซาข้อยแฮ่งแต่บ่มีหยังเมื่อน้ำผัวแล่นน้ำผัว
โดย อื
เพิ่นปะเพิ่นทิ่มแล้วก็
ม
มาแบบซี้ล่ะมาซนพ่อแม่แบบซี้ล่ะพ่อแม่ก็บ่ได้มีดินมีดอนพ่อแม่ก็ดินน้องอันนี้ก็ ส้นดินน้อง
โดย เมื่ออยู่นำผัวแล้วก็บ่มีหยังก็แล้วกลับมาอยู่พี่บัดนี้เนาะ
โดยบ่มีหยัง
โอ
ของเพิ่นเบิด้หยังก็เพิ่นก็บ่ให้แล้วเนาะของเพิ่น
บ่ได้ให้หยังจักอย่างบ่ผัวเจ้า
บ่ให้หยังจักอย่างบ่ได้มีหยังเพิ่นบ่ได้ให้ผ้าแพรที่ว่ามาให้นอนให้หยังก็เพิ่นบ่ให้
โพดโพดอกว่าเนี่ยเจ้ามานี่เจ้ามา
เพิ่นบ่ได้ปั่นนะ
เจ้าฮุบมาอยู่นำแม่เจ้านี่อั่นเจ้าได้หยังมาน่ะ
ข้อยก็เอา เดี๋ยวข้อยก็บ่ได้หยังละผ้าก็เอานำแม่นะเพียงละผ้าห่มผ้าเห่มก็มาห่มนำแม่นี่แหละเพิ่นผัวก็บ่ได้มีนะผมก็บ่ได้มีปานใดนะมีผ้าเสียงสองผืนบ่ผัวก็ไว้ห่มเพิ่นบ่ให้
อื ม อืม
มาห่มนำแม่น่ะแต่ข้อยก็มาห่มมาเอานำแม่นำน้องแล้วน้องเอาให้เสื้อผ้าก็ มานุ่งมาหยังละสู่ลูกนุ่งลูกก็ได้เสื้อได้ส่งก็บ่มีเงินซื้อให้
โดยโดยโดย อื
อยากได้ก็ได้
ม
เพราะมันบ่มีอยากได้ก็จมมันอยากได้หันอยากได้นี่น่ะลูกก็นะจมอยากได้โทรศัพท์อยู่แม่ว่าแม่ก็บ่มีแม่ว่า
เนาะ
อยากได้แหละเลย มีเงินมีคำมันทุกข์มันยากล่ะแม่ว่าโอ๊ย
อืม
มันบ่มีว่าบัดใหญ่ก่อนว่าจังไปหาเอา มันบ่มีเงินมีคำแม่ก็บ่ฮู้จะเฮ็ดคือหูหนวก
โดย
บ่มี นั่นแหละ
เฮ็ดได้ไดเนาะอัน
โดยมันบ่มีทุกข์ยาก
บ่มี
ลูกก็มาอื่นก็ย่างละย่างมาโรงเรียนละย่างละมาอื่นนี่ก็
ลูก อื
มาส่งลูกละมาอื่นย่าง
มย่างไปแล้วบ่นี่กะ
โดยมาอื่นก็มาส่ง
เสื้อผ้าที่ใส่ก็บ่มีพี่น้องลูกเต้า
เสื้อผ้าที่ใส่ก็บ่มี ลูกก็ได้
อืม จมก็ได้แต่จมมาแล้วบ่มีเฮ็ดได้เนาะ
ไป จมก็ได้แต่จมแล้วโดย
โอ
มัน้บ่มี อื่นนี่ก็
โดย
รถถีบขี่ลูกเมื่อโรงเรียนก็บ่มีย่างละมาอื่นนี่
โพดกะโพ
งอมาส่งเพิ่นอยู่
อืม
ว่าบ่ยังให้เข้าบัด
พี่น้องเอ้ย
ยากแม่ว่าบ่เข้าก็ย่าโรงเรียนบัดอยากเข้า
นี่ก็ควัน กระดุกกุกกัวอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่มี
หนาวมื้อนี้ โอ้ย
นี่น่ะดินแม่ก็คืออ้ายตาเห็นนี่นะฮ้อมันเจาะนี่
บ่เข้าก็บ่ได้เนาะโรงเรียนก็ต้องเข้าแหล้วบัดลูกก็เพื่ออนาคตของลูกพู้นแหล้วอดเอา
โดย โดย เจาะนี่ละดินแม่ก็
ย่างไปพู้นบ่ย่างลัดป่าลัดดงไปพู้นบ่
โดยย่างลัดป่าลัดดงพุ่นล่ะ
ป๊อ
เมื่อบ้านพุ่นล่ะ ความแปลงอ้อย 30แปลงพุ่นล่ะ
พี่น้องเอ้ย ข้ามสวนอ้อยสวนมันไป
ย่างเมื่อ
อันนี้เรือนน้องเจ้าอยู่กับแม่เจ้านี่เนาะอ๋อ
โดยนี่เฮือนน้องก็ เฮือนน้องดินน้อง
เจ้าน่ะมาอาศัยอยู่นี้
อาศัยอยู่นี่ ดินน้องสาว
บักกะตูบอันนี้อั่นเพิ่นปลูกไว้ให้หยังแต่กี้ก่อนเจ้าสิมาอยู่
เยอะเพิ่นปลูกไว้ตะกี้เพิ่นก็เฮ็ดอันเอางัวบ่มาผูกไว้นี่งัวเพิ่นมาผูกไว้นี่
งัวผูก <laughs> มานอนคอกงัวเพิ่น
นอนคอกงัวเพิ่น นอนอยู่นี่
โอ้ ยพี่น้อง
คอกงัว
ใครกลัวนอนขี้ดินเนาะเอื้อยเนาะอดเอาเอา
โดย นอนกิน นอนไป
จักสิว่าจั่งใด
บ่มี ยาก
โดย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 
มีหยัง จะทุกข์ก็แล้วนะมาเกิดมา
แต่ไปอยู่นำผัวตะกี้ก็เรือนเจ้าก็หลังใหญ่หลังเตจักเจืออยู่บ่
เฮือนข่อยบ่ได้มีได้มีเฮือนผัวหั่นล่ะอยู่นำผัว
อ๋อ
ไปนำผัวนำผัว
บ่เพิ่นเฮ็ดไว้ก่อนบ่
โดยเฮือนปู่เฮือนย่าเพิ่นเฮ็ดไว้ก่อนแล้วข่อยละแล่นนำผัวนะไปนำผัว
อ๋ออยู่ อยู่อยู่นำเรือนปู่เรือนย่า
โดยอยู่เฮือนปู่เฮือนย่าอยู่เฮือนเพิ่นของเพิ่นนั่นล่ะ
อื
เพิ่นก็บ่ได้ให้ได้แบ่งได้ปันหยังให้นาตะกร้าก็เพิ่นก็บ่ได้ให้นาก็บ่หลวงบ่หลายนาเพิ่น
ม
ก็บ่ให้แหล้วเนาะ
โดย โดย
เพิ่นก็เขาก็บ่ได้เป็นลูกเพิ่นแล้วเพิ่นก็บ่ให้บ่หยังล่ะ
อ๋อ
บ่ได้มีให้นาตะกร้าก็
มีแต่เฮ็ดกินนำเพิ่นนี่แหละแต่กี้ก็ติ
เฮือนหลาย โดยเฮ็ดกินนำเพิ่นลูกเพิ่นก็3 4
อื
แต่ของเพิ่นเบิดหยังหยังก็บ่มีของข่อยบ่มีหยังไปนำผัวนะคันสิว่าแล้วก็แล่นนำผัว
ม
แล่นนำเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ แล่นนำเพิ่นความรักเพิ่นน่ะเนาะ
ความมัก แล่นนำเพิ่นนั่นล่ะ
อื มยอมรับเลยเจ้าก็ว่าแล่นนำเพิ่นเนาะ
คันเพิ่น โดย
โอ
เพิ่นก็ปะถิ้มแล้วบัดซี้ล่ะ
้
ก็มีแต่แนวของเพิ่นน่ะ
โดย
บัดสิได้เพิ่นก็บ่ให้ล่ะ
อ๋อ
ของเพิ่น
โดยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ยอมรับว่ามักเพิ่นหลายแล้วแล่นเมือนำเพิ่นเนาะ
บ่มีหยัง โดย
บัดนี้แหละเพิ่นก็ปะถิ้มเราซ้ำ
เพิ่นปะเพิ่นถิ้ม เพิ่นบ่เอา
อื ม
แนวใดก็ได้
โดยโดยโดย แต่บ่จักคิดบอกบ่เข้าเด้อบัดนี้จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ กับชีวิตก็พี่น้องเอ้ยเออ
จักก็บ่จัก
เออเพราะว่ามาก็อยู่นี่ก็
ว่า แล้วกันแล้วนะกระดอกกระดองอิหยังก็บ่ได้เอาได้หยังแล้วจบละ
อื ม
เพิ่นหนีแล้วเพิ่นไปปะละ
เพิ่นก็ไปแล้วบ่ได้อยู่เรือนอยู่บ้านบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ไปแล้วเพิ่นบ่ได้อยู่เพิ่นไปเพิ่นหนีแล้วนะบ่ได้โทรมาข่าวมาหยังไปแล้ว เพิ่นไปว่างๆไป
อื ม ไปว่ำๆเลย
โดย
ตาย
เพิ่นบ่ได้สน เพิ่นบ่ได้โอน
บัดอันไผจะอยู่เรือนเพิ่นอยู่เดี๋ยวนี้
เฮือนเป่าแล้วบ่มีคนเฮือนฮ้าง
เรือนเปล่าอ๋อบัดปู่ย่าพ่อแม่เพิ่นน่ะก็
โดย บ่มีไผ เสีย
เสียเบิดแล้ว
โดยเสียเบิดล่ะ
อ๋อ
บ่มี ไผ
โดยพี่น้อง
เป็นเฮือนฮ้างเฮือนนั่นล่ะ
แทนที่สิว่าพ่อแม่เสียแล้วก็ บ่มีไผมีกับลูกกับเมียก็แทนที่สิช่วยกันสร้างช่วยกันสาเนาะเราก็
เพิ่นบ่อยู่
อา
แนวใดก็ได้
เพิ่นมาจั่งว่าปะลูกปะเมียแนวนี้
จะว่าเพิ่นสิไปหาคนรวยจักว่าเพิ่นสิไปหาคนรวยข้อยมันคนบ่รวย
อื มแล้วไปหาคนรวย
ว่าโดย
อ๋อเลาน่ะคนบ่รวย
โดย
เออเพิ่นติเจ้าทุกข์ยากบ่
ที่ทุกข์ยากเพิ่นว่าบ่มีเงินมีคำเพิ่นว่าข้อยสิไปหาเงินหาคำเพิ่นว่า
อื ม
เพิ่นสิไปหาใช้ส่วนตัวเพิ่นแหล้วเฮ้ย
โอ
ใส่ถุงใส่นั้นเพิ่นแหล้ว
้ สร้างเป็นเนาะ อยู่นำกันมาเท่าใด10-20ปีแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย เพิ่นอยากไป
คนเราก็ซี้แหละชีวิตคนเรามันบ่แน่บ่นอนพี่น้องเอ้ย คิดจะไปก็ไปบาดเดียวเนาะ
โดย
อนิจจังพี่น้องเอ้ย
ไป
โอ้เป๊ะโลด
อยากไปละไป จักน่ะสิว่า
สรรพสิ่งในโลกบ่มีหยังเที่ยงแท้แน่นอน
อยู่ไป ไม่หยังล่ะลูก
คิดว่าสิแน่แล้วมันก็บ่แน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เมืองเฮียนกันย่างอะไรบ่มีรถมีหยังย่างว่าสิให้เมื่อส่งให้น้องมื้ออื่นหรือว่าสิเมื่อได้หรือบ่
อื ม
แม่บ่พาเมื่อก็เมื่อบ่ได้ล่ะ
ย่างข้ามไปย่างข้ามมาข้ามป่าไปเข้าโรงเรียนพู้
โดย
โอ้มันก็โพดโพดอกอันนี้
ย่างข้ามป่าความ ดอนลัดเมื่
ลัดดอนลัดป่าไปป่าอ้อยป่ามันมันก็บ่แรงแล้วผู้หญิงหั้นแหละเนาะแต่ย้าน
อย่าง โดยย่างลัดเมื่อลัดมาล่ะมาล่ะ
เออ
เมื่อมาหั่นล่ะ มีบนอยู่บนเสาล่ะเมื่อก็
อืม
เสาไปแถวม่อนล่ะเสาไปตามโรงเรียนโรงร่ำแถวม่อนล่ะเสา ไปในโรงเรียนล่ะสามเลิกสามหยังก็มาล่ะกับน้องสองคน
โอ้
ย่างมาสองไอ้น้อง
โดย
ย่านก็อดเอาย่านก็
โดยโดย
ทำใจนั่นละอดเอา
คือบ่ย้ายมาให้อยู่พี่ให้มันแล้วซะเนาะ
อยู่ย้ายก็คือว่าอ้ายเงินคำบ่มีย้ายก็
อื
บ่มีเงินมีคำย้ายมานั่นแหละ
มมีแต่ค่ากับเงินนี่แหละมีหยังก็เนาะ
หาเงินละโดยมีเงินมีคำ
อื ม
ย้ายมาก็บ่ย้ายแล้ว
โดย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 
เพื่อเงินเพื่อคำนั่นแหละเพิ่นก็
โอ้
จะว่าสิเสียเงินนั่นแหละย้ายมาก็
พี่น้อง ต้นทุนชีวิตคนเรามันก็บ่เท่ากันอีหลีเนาะ
โดยลูกก็บ่ซิละ
ผู้มีก็รวยล้นฟ้าผู้บ่มีก็บ่มี ทุกข์เท่าใดแฮ่งช้ำผัวก็ถิ้มช้ำเนาะเอ้ยเนาะ
ลูกก็ได้ทั้งซ้ำผัวก็ถิ่มซ้ำโดย
โอ
ลูกก็เจ็บแข้งเจ็บขาปวด
้ ลูกก็ป่วยอีก
ป่วยอีก เจ็บแน่นแต่
เป็นแนวใดเราเกิดมาครั้งแรกน่ะมันเป็นแนวใด
อยู่มันเป็นนั่นได้ละก็ ว่าเป็นไข้เป็นอิหยังนั่นล่ะบ่
บ่ค่อยแข็งแรงมาเลยบ่
โดยเป็นไข้เป็นหยังนั่นล่ะจ้อยย่อยแบบนี้ละไข้
จ่อยๆย่อยๆจั่งใดบ่รู้เนาะ อื
แต่ก็ไข้ไอแน่นตำเอิกนี่ก็จมแน่นตำเอิก
ม เคยไปกวดไปกาเบิ่งอยู่บ่
อยู่เคยอยู่ไปกวดนะ
เพิ่นว่าเป็นหยังเอ้ย
เพิ่นว่าเป็นประดงเป็นหยังล่ะประดงเพิ่นว่านะ
อื ม
ประดงเข้าเส้นเพิ่นว่านะ
เด็กน้อยว่าซั้นก็เป็นประดุงเนาะ
สร้างเป็น
อือเป็นตางึดเป็นตางงแท้
แต่ในโฮม้
โอ
ทุกข์ยังซ้ำ
โดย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 
เป็นนั่นเป็นนี่ใส่ น้อยๆก็เกิด
อืม เจ้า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 
เป็นไส้ล่ะ
อ้า พี่น้องเราก็ได้จัดว่า
บ่มียังเป็นไส้ แต่บ่ได้ออกมาเสือพาดจังนะก็
อืม
ตัน มันเป็น ลมหนาวแฮงอยากเจ็บค่ะลมหนาว
โอ้
ลมหนาวลมหยังบดแน่ฝนตกแน่นะ ปวด
บ่มีเงินไปซักยาเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
อืมเข็ม15,000บ่เจ้าว่า
เข็ม15,000
อืม
ซักในบ้าน
ซักจักเข็มพอใครนี่แต่เก่าน่ะ
อยู่แต่เก้าก็5 เข็ม6 เข็มพุ่นละ
อื
ท้อง
ม
กินน้ำแต่เก่ากินยาน้ำแน่
โด
เทื่อก็
ยโดยโดย
ยาปลาปลีมากินแก้ปวดกิน
อืม
หยังกิน แก้ปวดแก้หยัง
เอาซะเอ้ยเอาเฮาสิช่วยเจ้าให้เอาเงินไปซักยาลูกเจ้าก่อนเด้อ
โดย
100,000 กีบเนาะเฮาก็บ่มีช่วยกัน
โดย
ไปก่อนพี่น้องเอ้ยพอบรรเทาก่อนเนาะ
โดย โดย
โดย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 
ใจอันนั้นบุญค้ำนำสู่ให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีเด้ออ้ายให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อ
โดยสาธุเนาะ โดยโดยเอา
บ่ให้ช่วยจักเทื่อ
บ่เป็นหยังโดยโดยเอ้ยก็สู้ๆเด้อ
อือ โดย
โดยพี่น้องเอ้ยก็แวะมาเยี่ยมมายามเบิ่งเลา ลูกเราก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดเนาะ
โดย
ต้มน้ำอาบต้มน้ำห่มอยู่
ต้มน้ำอาบน้ำนวดน้ำใส่
โอ้ย
อาบน้ำคะแน่อาบน้ำอุ่นน้ำหยัง
เอาซะเฮาขอตัวเมือก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
มันลมหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยสิพากลับก่อนค่อยค่ำลงแลงเนี่ยเนาะ
โดย โดย
เอาสู้ๆเด้อจั่งใดก็เด้อ
โดยโดย
โดยโดยบักหล้านี่เข้าโรงเรียนแล้วบ่นี่ก็
เข้าแล้วออกแล้วห้องป .3 ออกแล้วโดย
ออกแล้ว อ๋อ บ่มีเงินมีคำนี่บ่หรือว่าจั่งใด
ออกแล้ว มีเงินมีคำย่าบ่ให้เข้าให้หยัง
โอ้
ย่าบ่เป็นเลยหนังสือก็บ่ได้เข้าได้หยัง
เอาเอาซะบ่เป็นหยังเดี๋ยวมีเงินได้เงินได้คำแล้วจั่งเข้าใหม่เด้อ
โดย
โดยโดยเอาเฮาขอตัวเมือก่อนบัดนี้โดยสบายดีสบายดี
สบายดีอ้ายอยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บไม่ได้ความไข้บ่ให้มีเจ้าก็โชคให้มาให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแรง
โดย สาธุโดยโดยโดย
หน่อย อือ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวเดินทางกลับก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ได้ช่วยเลา100,000 กีบพอได้ให้เลาไว้ซักหืดซักยาลูกเลาพี่น้องเอ้ยเลาก็บ่มี เนาะ บ่มีเงินซักยา เพราะว่าลูกเลาก็เป็นเมื่อยเป็นรอยก็บ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดพี่น้องเอ้ย เนาะก็เป็นแม่ร้างซ้ำผัวก็ถิ้ม บ่เตียงก็ช่วยเลาส่ำสิช่วยได้พี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็บ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ช่วยเลา100,000 กีบพี่น้องเอ้ยพอได้ให้ลูกเลา ไปใส่ชะโลมหรือว่าซักหืดซักยาหั้นแหละ สิว่าจั่งใดเนาะต้นทุนชีวิตของคนเรามันก็บ่ส่ำกันพี่น้องเอ้ย ช่วงมันขึ้นก็ขึ้นช่วงมันลงก็ลงคนเราเนาะพี่น้องเนาะ ก็ช่วยมีน้อยช่วยน้อยมีหลายช่วยได้พี่น้องเอ้ย อ่ะมื้อนี้ก็สิหนาวๆแล้วเราก็ต้มน้ำอาบให้ลูกให้เต้าเราไว้ห่ม พี่น้องเอ้ย ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจและก็ รับชม และก็ติดตามบ่เตียงโดยตลอดมาและก็บ่เคยข้ามโฆษณาเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงสิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยไว้เจอกันรอบหน้ารอบในอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็บ่เตียงก็อยู่บ้านดงบางแงวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาหาเอื้อยเพิ่นเนาะ แล้วก็เป็นแม่ฮ้างนางไม้หั้นแหละพี่น้องเอ้ย ผัวก็ถิ้ม นอนอยู่ในกระท่อมนี่แหละ ครั้งแรกก็เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นคอกงัวคอกควาย แต่วันนี้เราก็มาอยู่เราบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาเนาะพี่น้องเนาะแต่สงสารเลาอยู่เอื้อยเลาก็ได้ จักสิว่าจั่งใดบ่เตียงกับพี่น้องเอ้ย บ่เตียงขอตัวลาไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ